พวกเรา
ETC
เรามาพูดถึงเรื่อง ลด โลกร้อน ลดภาวะโลกร้อนนะครับ แต่ละคนจะมีวิธีไม่เหมือนกันนะครับ โซ่ทำอะไรบ้าง
ของผมก็ถ้าเวลาเราจะไปที่ไหนครับ ไปกับเพื่อนๆเนี่ยเราก็ไปรับเพื่อนที่บ้าน เราจะได้ไม่ต้องเอารถไปคนละคัน ลดการผลิตท่ออากาศเสียออกมาในมลพิษนะฮะเขาเรียกว่าคาพูลครับไปด้วยกันมาด้วยกัน
ก็ เอาพี่ก่อนพี่ก่อน
ครับ สำหรับผมนะครับก็จริงๆโลกร้อนเนี่ยบางทีเราเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเปิดแอร์ครับบางครั้งเราก็เปิดไปไม่เป็นไรครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเรารู้เวลาเราจะออกบ้านสักครึ่งชั่วโมงก่อนหน้าที่เราจะออกจากบ้านเนี่ยเราควรจะปิดแอร์ก่อนเพราะว่ายังไงมันก็ยังเย็นอยู่แอร์มันก็ยังมีความเย็นอยู่ฉะนั้นก็ปิดแอร์ก่อนจะออกจากบ้านสักครึ่งชั่วโมงก็ดีครับ
ครับก่อนที่เราจะปิดแอร์นะครับเราก็ควรจะเลิกเล่นเกมครับสักชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าการเล่นเกมทำให้เสียสายตาแล้วก็เปลืองไฟแล้วก็จะทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกครับ
อ๋อ
ส่วนของผมนะแทนที่เราจะเปิดแอร์อยู่ที่บ้านเราก็ไม่ต้องเปิดแอร์เราไปห้างครับฟรีครับ
ผมก็อาจจะเป็น ชีวิตประจำวันนะครับ ใช้กระดาษอะไรเงี้ยครับ ใช้กระดาษใน use บ้างก็ได้ เพราะว่ากระดาษเนี่ย ผลิตจากไม้ครับ มันจะต้องมีการโค่นต้นไม้ มีการทำลายป่าซึ่งตอนนั้นเสียพลังงานทั้งพลังงานไฟฟ้าแล้วก็ธรรมชาติด้วยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีลดที่อาจจะนึกไม่ถึงกันด้วย เจอกันนะครับวันที่ 22 เมษายนนะครับ
Everyday is Earth Day.